เอ่อ เวลาเราได้ยินคำว่าฝิ่นเนี่ยนะ ในหัวมันจะมีภาพแบบภาพจำขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ ภาพของยาเสพติด อาชญากรรม หรือเรื่องราว dark dark ตามหน้าข่าว แต่ถ้าเราจะคุยกันเรื่องฝิ่นในประเทศลาว ภาพแค่นั้นมันมันผิวเผินไปมากเลยนะ ความจริงคือเรื่องราวของฝิ่นที่นั่นมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก มันเป็นประวัติศาสตร์ที่ลากยาวเป็นร้อยปีเลย เป็นทั้งเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจยุคอาณานิคม แล้วก็เป็นลมหายใจของคนบนภูเขาสูงด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ คือมันเป็นเรื่องที่แบบเชื่อมโยงกันไปหมดเลย ตั้งแต่จักรวรรดินิยมฝรั่งเศส สงครามลับของ ซี ไอ เอ ชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ ไปจนถึงเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติในปัจจุบัน ถ้าเรามองแค่ว่าเป็นเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวเนี่ย เราจะพลาดภาพใหญ่ไปเลยค่ะ
นั่นแหละครับ คือโจทย์ใหญ่ของเราในวันนี้ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน แล้วก็ตอบคำถามสำคัญที่ว่าตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานเนี่ย ใครกันแน่คือผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากฝิ่นในลาว ใช่ชาวเขาที่ตรากตรำปลูกมันบนดอยหรือเปล่า หรือว่าเป็นรัฐบาลอาณานิคมฝรั่งเศส หรือว่าสุดท้ายแล้วกลายเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่กอบโกยผลประโยชน์ไปทั้งหมด
อืม เพื่อจะตอบคำถามนี้ได้เราต้องย้อนรอยกันหน่อยนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเราไปค้นมาจากหลายแหล่งมากเลย มีทั้งเอกสารเก่าๆ สมัยที่ฝรั่งเศสยังปกครองอินโดจีนอยู่ แล้วก็นำมาเทียบกับรายงานใหม่ๆ ของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ที่ผมว่าหลายคนได้ยินแล้วต้องต้องทึ่งแน่นอน คือในยุคหนึ่งเนี่ย ฝิ่นไม่ได้เป็นของผิดกฎหมายที่ต้องแอบซื้อแอบขายกันนะ แต่เป็นสินค้าที่รัฐบาลเป็นคนผูกขาดการค้าอย่างเป็นทางการเลย
มันน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ในยุคอินโดจีนของฝรั่งเศสเนี่ย ฝิ่นไม่ใช่แค่สินค้าธรรมดา แต่มันคือเสาหลักทางการคลังของรัฐบาลอาณานิคมเลยนะคะ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์นี่ชี้ชัดเลยว่า รายได้จากการผูกขาดการขายฝิ่น สูงถึง หนึ่ง ใน สี่ ของงบประมาณทั้งหมดของอาณานิคมอินโดจีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับหนึ่งในสี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ หนึ่ง ใน สี่
หมายความว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดที่รัฐบาลอาณานิคมใช้บริหารจัดการพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย มาจากการขายฝิ่นให้ประชาชนในอาณานิคมของตัวเองเนี่ยนะ โห นี่มันเหมือนกับว่ารัฐบาลกำลังทำตัวเป็นเจ้ามือขายยารายใหญ่ที่สุดในพื้นที่ เพื่อเอาเงินไปสร้างถนน สร้างตึก มันเป็นภาพที่ย้อนแย้งจนน่าเหลือเชื่อเลยครับ
มันคือความย้อนแย้งที่เป็นหัวใจของระบบอาณานิคมเลยค่ะ คือการสกัดทรัพยากรหรือในที่นี้คือการสร้างรายได้จากเอ่อสิ่งมอมเมา เพื่อนำเงินไปสร้างความซีวิไลซ์ที่พวกเขาอ้างว่านำเข้ามามอบให้ และเงินจำนวนมหาศาลนี้มันก็ถูกใช้ไปในทางนั้นจริง ๆ นะคะ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ถึงแม้รัฐจะพยายามผูกขาดแค่ไหน
ก็ยังมีการลักลอบค้ากันอยู่ดี
ใช่ค่ะ มีการลักลอบค้าฝิ่นกันอย่างมโหฬารทรงๆกันไปอยู่ดี มันแสดงให้เห็นว่าฝิ่นได้แทรกซึมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดิน คือมันไม่ใช่แค่สินค้า แต่เป็นกลไกทางการเงินที่สำคัญมากในยุคนั้นเลย
โห ชัดเลยครับว่าผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในเกมมียุคแรกก็คือรัฐบาลฝรั่งเศสเอง แต่ผมสงสัยว่า แล้วคนที่อยู่ล่างสุดของพีระมิดล่ะครับ คนที่ปลูกฝิ่นจริง ๆ บนดอย พวกเขาได้ส่วนแบ่งจากเค้กชิ้นมหึมานี้บ้างไหม หรือเรื่องราวของพวกเขามันต่างออกไปเลย
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะมันพาเราไปสู่ความจริงอีกด้านที่คนมักมองข้ามไป มีคำพูดหนึ่งของนายเช็คตูเร่ ซึ่งเป็นผู้แทน UNODC ประจำสปปลาว อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมาก เขาบอกว่า เกษตรกรผู้ปลูกฝิ่นไม่ใช่คนไม่ดี พวกเขายากจน ขาดแคลนอาหาร และส่วนใหญ่อาศัยอยู่ห่างไกลจากตลาด
อืม พอจะนึกภาพออกเลยครับ การใช้ชีวิตบนภูเขาสูงที่ถนนหนทางก็ไม่มี การคมนาคมลำบากสุดๆ จะปลูกข้าวโพด ปลูกกะหล่ำปลี แค่คิดว่าจะต้องแบกมันลงจากดอยมาขายในเมืองนี่ก็เหนื่อยแล้ว แถมกว่าจะมาถึงก็อาจจะเน่าเสียไปก่อน ได้ราคาไม่ดีอีก
ถูกต้องเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องผลตอบแทนนะ แต่มันเป็นเรื่องของจะเรียกว่าโลจิสติกเพื่อความอยู่รอดเลยก็ได้ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราเป็นชาวเขา เราจะปลูกอะไรที่เบา เก็บได้นานเป็นปี ไม่เน่าเสีย และที่สำคัญที่สุดคือ มีพ่อค้าเดินทางฝ่าความลำบากขึ้นมารับซื้อถึงที่คำตอบมันมีอยู่ไม่กี่อย่าง และฝิ่นคือคำตอบที่ดีที่สุด มันจึงกลายเป็นเงินสดแห่งขุนเขาไปโดยปริยายเลยค่ะ
เป็นคำที่เห็นภาพมาก เงินสดแห่งขุนเขา มันไม่ใช่พืชเสพติดในสายตาเขา แต่เป็นเหมือนเหมือนทองคำแท่งที่ใช้แลกเกลือ แลกข้าว แลกเสื้อผ้าหรือของใช้จำเป็นอื่น ๆ ที่พวกเขาผลิตเองไม่ได้
ใช่ค่ะ มันคือสกุลเงินเดียวที่พวกเขามี เป็นหลักประกันความอยู่รอดของครอบครัว ดังนั้นการตัดสินใจปลูกฝิ่นของพวกเขาจึงไม่ใช่เรื่องของความโลภ แต่อยู่บนพื้นฐานของการคำนวณเพื่อความอยู่รอดล้วนๆ ในสภาพแวดล้อมที่บีบคั้นและมีทางเลือกจำกัดอย่างยิ่ง
จากเครื่องมือทำเงินของจักรวรรดิกลายมาเป็นพืชแห่งการอยู่รอดของคนบนภูสูง เรื่องมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น เพราะมันมีอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่เข้ามาตอกย้ำให้เศรษฐกิจฝิ่นในลาวฝังรากลึกยิ่งกว่าเดิม นั่นคือมรดกจากสงครามอินโดจีนครั้งที่สองหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อสงครามลับในลาว
ใช่ค่ะ สงครามลับในลาว ซึ่งหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยนัก มันคือปฏิบัติการลับๆของ ซี ไอ เอ ที่หนุนหลังกองกำลังฝ่ายขวาในลาว เพื่อสู้รบกับฝ่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งมันเกิดขึ้นคู่ขนานกันไปกับสงครามเวียดนามเลย และสงครามครั้งนี้ได้ทิ้งมรดกที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้ในแผ่นดินลาว
ซึ่งก็คือระเบิดจำนวนมหาศาลใช่ไหมครับ ผมเคยได้ยินมาว่าลาวเป็นประเทศที่โดนทิ้งระเบิดหนักที่สุดในโลก
หนักจนเกินจินตนาการเลยค่ะ ข้อมูลระบุว่าตลอดช่วงสงครามเกือบ สิบ ปี มีการทิ้งระเบิดลงในลาวมากกว่า สอง ล้านตัน
เดี๋ยวนะครับ สอง ล้านตัน ตัวเลขมันใหญ่จนผมไม่รู้จะเอาไปเทียบกับอะไรเลย มันเยอะขนาดไหนกันแน่
ประเทศเดียวนั้น มากกว่าระเบิดทั้งหมดที่ทิ้งในยุโรปกับแปซิฟิกรวมกันในสงครามโลกครั้งที่สองเสียอีก ทั้งหมดนี้ลงไปในประเทศเล็กๆ อย่างลาวค่ะ
โอ้โห พระเจ้า ผมนึกภาพความเสียหายไม่ออกเลยจริง ๆ แล้วที่เลวร้ายกว่านั้นคือ ระเบิดพวกนั้นมันไม่ได้ระเบิดทั้งหมดใช่ไหมครับ
นั่นคือปัญหาที่แท้จริงค่ะ มีการประเมินว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของระเบิดเหล่านั้นยังไม่ระเบิด หรือที่เราเรียกกันว่า U X O Unexploded Ordnance มันยังคงฝังอยู่ใต้ดินกระจายไปทั่วประเทศ เหมือนกับดักมรณะที่รอวันทำงาน
พอพูดถึงระเบิดที่ยังไม่ระเบิดเกลื่อนอยู่เต็มพื้นที่ ผมก็นึกภาพออกเลย ว่าการจะไปหักล้างถางพงเพื่อทำไร่ข้าวโพดหรือปลูกข้าวในที่ราบ มันคงเหมือนการเดินในสนามทุ่นระเบิดดีๆ นี้เอง มันบีบให้คนต้องหนีขึ้นไปบนเขาที่ปลอดภัยกว่าหรือเปล่าครับ นี่คือความเชื่อมโยงใช่ไหมครับ
มามาก U X O ทำให้พื้นที่เกษตรกรรมในที่ราบ ซึ่งมันอุดมสมบูรณ์กว่า กลายเป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย การจะเข้าไปไถพรวนดินมันคือการเอาชีวิตเข้าแลกเลย พอทางเลือกในการทำมาหากินบนพื้นราบถูกจำกัดอย่างรุนแรง การปลูกฝิ่นซึ่งใช้พื้นที่ไม่มาก และสามารถปลูกบนที่ลาดชันคำไหลเขาได้ จึงกลายเป็นทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ และปลอดภัยกว่าสำหรับหลาย ๆ ชุมชน พูดง่าย ๆ ก็คือ มรดกของสงครามได้ผลักไสผู้คนขึ้นไปบนภูเขา และตอกย้ำให้เศรษฐกิจฝิ่นยังคงต้องดำรงอยู่ต่อไปเพื่อความอยู่รอดของพวกเขา
มันน่าเศร้ามากนะครับ กลายเป็นว่าสงครามที่จบไปหลายสิบปีแล้ว ยังคงเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตและจำกัดทางเลือกของผู้คนในปัจจุบันอย่างเลือดเย็น แถมยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ปัญหายาเสพติดมันแก้ไม่ตกมาจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้พอขยับมาถึงยุคปัจจุบัน สามเหลี่ยมทองคำก็ยังคงเป็นชื่อที่โด่งดังในฐานะศูนย์กลางยาเสพติดของโลกอยู่ดี แต่รูปแบบมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมมาก จากที่เคยเน้นการผลิตฝิ่นกับเฮโรอีน ตอนนี้พื้นที่สามเหลี่ยมทองคำกลายเป็นโรงงานผลิตยาเสพติดสังเคราะห์ขนาดมหึมาของโลก โดยเฉพาะยาบ้า แล้วก็ไอซ์รวมถึงเคตามีนด้วย
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้มันเปลี่ยนจากพืชเศรษฐกิจของชาวบ้าน กลายมาเป็นอุตสาหกรรมยาเสพติดระดับโลกได้ขนาดนี้ครับ
ปัจจัยเร่งที่สำคัญที่สุดในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมา คือความไม่สงบทางการเมืองในเมียนมาหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สถานการณ์นั้นทำให้การผลิตยาเสพติดขยายตัวอย่างก้าวกระโดด กลุ่มติดอาวุธต่างๆ ต้องการเงินทุนมหาศาลเพื่อใช้ในการสู้รบ ในขณะเดียวกันสภาพเศรษฐกิจที่พังพินาศก็บีบให้คนธรรมดาจำนวนมากต้องหันเข้าสู่วงจรนี้เพื่อความอยู่รอด มันเลยเกิดเป็นสภาวะที่เอื้อต่อการเติบโตของธุรกิจนี้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย แล้วในวงจรปัจจุบันนี้ ใครคือผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดครับ ไม่น่าจะใช่เกษตรกรรายย่อยเหมือนในอดีตแล้วแน่ ๆ โอ้ไม่ใช่เลยแม้แต่น้อยค่ะ คนที่รวยขึ้นมหาศาลในปัจจุบันคือเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ พวกเขาสร้างระบบ supply chain ที่ซับซ้อน ใช้ประโยชน์จากพรมแดนที่เชื่อมต่อกัน และความเปราะบางของกฎหมายในบางพื้นที่ เพื่อลักลอบนำสารเคมีตั้งต้นเข้ามาผลิตยาเสพติด แล้วลักลอบส่งออกยาที่ผลิตได้ไปยังตลาดทั่วโลก นี่คือธุรกิจระดับพันล้านหมื่นล้านดอลลาร์ ที่เกษตรกรผู้ปลูกเป็นแค่ฟันเฟืองตัวเล็กที่สุด และได้ส่วนแบ่งน้อยที่สุดค่ะ
เพราะปัญหาขยายสเกลใหญ่ระดับโลกแบบนี้ แน่นอนว่าต้องมีความพยายามในการแก้ไข เราได้ยินข่าวเรื่องการปราบปรามอยู่ตลอดทั้งในระดับประเทศ หรือความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างปฏิบัติการเมคองดราก้อนที่มีทั้งไทย ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม และจีนเข้าร่วม แต่ผมอดสงสัยไม่ได้ว่า นโยบายที่เน้นแต่การใช้ไม้แข็งเข้าปราบปรามแบบนี้ มันส่งผลกระทบต่อเกษตรกรรายย่อยที่อยู่ปลายทางสุดของปัญหานี้ยังไงบ้างครับ
นี่คือกับดักสำคัญของนโยบายเลยค่ะ และเป็นประเด็นที่ทาง UNODC พยายามชี้ให้เห็นอยู่ตลอด ว่าเกษตรกรเหล่านี้ต้องการทางเลือกใหม่ ๆ การมุ่งเน้นแต่การปราบปรามบุกเข้าไปทำลายไร่ฝิ่น โดยไม่มีการพัฒนาอาชีพทางเลือกที่ยั่งยืนและเป็นรูปธรรมมารองรับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการไปทุบหม้อข้าวใบเดียวที่เขามีทิ้ง แล้วก็ปล่อยให้เขาอดตาย
เหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ทำลายแหล่งรายได้เดียวของเขาไป แต่ไม่ได้สร้างหนทางใหม่ให้เขาเดินต่อได้เลย
ถูกต้องค่ะ และมันอาจจะสร้างภาวะสุญญากาศที่อันตรายกว่าเดิมขึ้นมาแทนด้วยซ้ำ เมื่อไร่ฝิ่นซึ่งต้องใช้พื้นที่และดูแลเยอะถูกทำลายไปโดยไม่มีอะไรมาทดแทน มันอาจเป็นการเปิดช่องให้ยาเสพติดชนิดใหม่อย่างยาบ้า ที่ผลิตง่ายกว่ามาก ไม่ต้องใช้ที่ดิน และให้ผลตอบแทนเร็วกว่า เข้ามาแทนที่ หรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ก็คือการบีบให้คนเหล่านี้ต้องเข้าสู่วังวนของอาชญากรรมรูปแบบอื่นที่หนักหน่วงยิ่งขึ้นไปอีก เพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นในการเลี้ยงปากท้องจริง ๆ
ฟังมาทั้งหมดแล้วมันชัดเจนมากเลยนะครับว่า เรื่องราวของฝิ่นในลาวไม่ใช่แค่เรื่องของยาเสพติด แต่มันเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนประวัติศาสตร์อันซับซ้อนและเจ็บปวดของภูมิภาคนี้ ตั้งแต่ยุคอาณานิคมที่ใช้ฝิ่นเป็นเครื่องมือหาเงิน ไปจนถึงมรดกของสงครามเย็นที่ยังคงฝังรากลึกและส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบัน และท้ายที่สุดก็วิวัฒนาการกลายเป็นปัญหาอาชญากรรมระดับโลก
มันคือเรื่องราวที่เป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อกันมาเป็นทอดๆ ยาวนานนับร้อยปี และยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดล้มเลยค่ะ
ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปที่คำถามแรกสุดที่เราตั้งไว้ ว่าใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์คำตอบมันก็เปลี่ยนโฉมหน้าไปตามยุคสมัยจริง ๆ จากช่วงแรกที่เป็นรัฐบาลอาณานิคมฝรั่งเศสที่กอบโกยความมั่งคั่ง มาสู่ยุคที่เกษตรกรผู้ปลูก พอจะใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อความอยู่รอด และในท้ายที่สุด ผู้ที่กอบโกยผลประโยชน์มหาศาลในปัจจุบัน ก็คือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ร่ำรวยขึ้นบนความทุกข์ยากของคนในพื้นที่และบาดแผลของประวัติศาสตร์
อีกหลายสิบล้านลูก ยังคงฝังลึกอยู่ในแผ่นดินลาวทำให้การพัฒนาการเกษตรทางเลือกที่ปลอดภัยและยั่งยืนยังคงเป็นไปได้ยากและถูกจำกัด เราจะสามารถแก้ปัญหายาเสพติดที่ต้นตอได้อย่างแท้จริงหรือไม่ หรือว่านี่คือปัญหาที่ต้องเริ่มต้นแก้ไขจากการเก็บกวาดบาดแผลของสงครามที่หลายคนอาจจะลืมเลือนไปแล้วให้หมดสิ้นเสียก่อนคะ